สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงเวลาหนึ่งนาทีนี้ไพ่พรหมเทวะอยากบอกอะไรสำหรับวันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไพ่ที่ตรงกับใจคุณนะคะสำหรับวันนี้กับคำถามที่ว่า พรุ่งนี้เราจะมีโชคดีอะไรบ้างนะคะ ขอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบอกด้วยนะคะอ้าวได้ไพ่สวยเลยนะคะ พระแม่ลักษมีผู้สวยงามนะคะ พระองค์ทรงเป็นพระแม่ที่ใจดีและงดงามค่ะสำหรับสิ่งที่พระองค์จะอวยพรในวันนี้ก็คือ วันนี้ขอให้ท่านมีความร่ำรวยเงินทองมีสติปัญญา คิดอ่านประการใดก็ขอให้สมความปรารถนาในทุกประการ มีความมีเสน่ห์มีเมตตา เปี่ยมไปด้วยทรัพย์สินและเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครผ่านเข้ามาแล้วขอให้ทุกท่านสมปรารถนาในทุกคำอวยพรของท่านเลยนะคะ สวัสดีจ้า